สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานประชาสัมพันธ์และจำหน่ายสินค้าเกษตรอัตลักษณ์จังหวัดกาญจนบุรี ผลไม้ GI และของดีวิสาหกิจชุมชนกาญจนบุรีค่ะ
ใช่แล้วครับเมื่อสักครู่นะครับเราได้ประชาสัมพันธ์แล้วนะว่ารอบนี้จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายๆคนรอคอยครับคุณทิพย์
ใช่แล้วค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของนาทีทองค่ะที่เราจะมอบให้สำหรับทุกท่านนะคะที่อยากจะทานผลไม้นะคะในราคาสุดพิเศษนั่นเองค่ะ
ครับผม ใช่แล้วครับแล้ววันนี้นะครับที่จะมาทำนาทีทองมีอะไรกันบ้างครับคุณทิพย์
โอ้โห วันนี้จะบอกก่อนเลยนะคะว่าผลไม้ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีจากบ้านไร่ในสวนนะคะเป็นลองกองค่ะนะคะถุงละ
ครับผม
3 กิโลนะคะ ปกติถุงละ 150 บาท รอบนี้ค่ะเราจะจำหน่ายเหลือเพียง 100 บาทนะคะ แล้วก็มีแค่ 3 ถุง ซึ่งในรอบนี้เดี๋ยวเราจะจำหน่ายนะคะ กันเป็นอย่างๆแล้วกัน เพราะว่ารอบที่แล้วอาจจะวุ่นวายไปนิดหนึ่ง
ครับผม
นะคะเอาล่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเป็นลองกองถุงละ 3 กิโลจากปกติ 150 บาท เหลือ100เดียว มีท่านใดอยากได้ไหมคะ ยกมือเลย 3 ท่าน
ต่อแถวด้านหน้าเลยครับ
3 ท่านแรก เดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อนค่ะนั่งก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
ขออนุญาต มาเลย 3 ท่านแรก มาเลยค่ะ
หมดแล้ว
ใช่ เพราะว่าเรามีจำนวนจำกัด นะคะ นี่ จะได้แบบว่า ง่ายด้วย
ใช่
นะคะ บางทีทีมงานส่งของให้แล้วลืมเก็บตังค์
บางทีทีมงานไม่มีเงินทอนควรอ่านนิดนึงนะครับต่อมานะครับ
เอาล่ะ
ลองกองหมดไปแล้วต่อด้วยอะไรครับคุณ
ส่วนน้องพลอยค่ะ ส่วนน้องพลอยก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะ
จาก
034 ถุงละ 1 กิโลค่ะ ปกติ 80 บาท วันนี้ลดเหลือ 50 บาทค่ะ มีแค่ 10 ถุงมาเลยค่ะ
มาเลยครับ
ใครอยากได้มีแค่ 10 ท่านเท่านั้นค่ะ
จากราคาเท่าไหร่นะคุณ
จาก 80 บาทลดเหลือ 50 บาทค่ะ
อะโวคาโดนะครับ80เหลือ50ใครสนใจมาหน้าเวทีนะครับ
1034 นะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมแล้วนะคะ
ถูกมากๆเลยคุณ
50 บาทคุณ ดิฉันตกใจมาก
อยู่กรุงเทพได้ลูกเดียว2ลูก
ดิฉันต้องสั่งอีกนะ ต้องสั่งเสียค่าส่งอีกนะคะ เชิญเลยค่ะ ท่านใดที่อยากจะได้ตอนนี้เหลือไม่กี่ถุงแล้วนะ เพราะว่าเรามีจำกัดแค่ 10 ถุงนะคะ
ใช่แล้วครับตอนนี้ใครที่อยากได้อะโวคาโดไปทานที่บ้านนะครับ
เชิญเลยค่ะคุณพี่จ๋า
80เหลือ50เท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
เชิญเลยนะครับด้านหลังนะครับที่มองอยู่ตอนนี้เราเป็นนาทีทองครับคุณทิพย์
เหลือ 4 ถุงค่ะตอนนี้
เหลือ4 ถุงมา
คุณแม่มาแล้ว
นะฮะมาเลยนะครับตอนนี้นะครับ เหลือกี่ถุงครับคุณทิพย์4ถุงใช่ไหม
เหลือ 3 ถุง
3 แล้วอะโวคาโด80เหลือ50เชิญเลยนะครับด้านหน้าเวที
อีก 3 ถุงค่ะ
อีก3ถุงนะครับ
เหลือ 2 ถุงค่ะ เหลือ
เอา2 เลยหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ ตอนนี้อะโวคาโด
โอ้โห
80 บาท เหลือ 50 บาทอะคุณ ถูกเหมือนแจกฟรีอะ หมดแล้ว
หมดแล้วจ้า
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวสำหรับใครที่อยากจะได้สละอุ้ยดิฉันชอบ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นพันธุ์พิเศษใช่ไหมคุณ
เก็บไปให้ด้วยได้ไหม นะคะจะบอกว่าเนื้อเยอะอร่อยนะคะโอ้โห
<laughs>
รสชาติแบบหวานอร่อยมากเลย
ใช่แล้วครับ
นะคะ
เรามีทั้งหมดกี่ชุดครับวันนี้
นี่เลยค่ะก็จะเป็นสวนอรพันธ์นะคะสละเนินวงค่ะถุงละ100
ครับผม
บาทปกติ70ลดเหลือ50ค่ะคุณมี10ถุงเท่านั้นค่ะใครอยากทานมาเลย
มาด้านหน้าเลยนะครับจาก70เหลือ50นะครับกับสลากนะครับเนินวงนะครับ
เหลือ 50
ถุงละ1กิโลกิโลละ70เหลือ50มาด้านหน้าด้านหลังนะครับใครอยากได้มาเลย
มาเลยค่ะ
แหม่ เหลือกี่ถุงจ้าด้านหน้าเหลือกี่ถุงจ้าสละ
ใกล้จะหมดแล้วด้วย
ใกล้จะ อาหารนะฮะ เหลือ2ถุงนะครับจาก70เหลือ50นะครับสละเนินวง70เหลือ50ใครอยากได้เดินมาด้านหน้าเลยนะครับ มีไหมฮะ
มีไหมคะ เหลือ 2ถุงค่ะ
เหลือ 2ถุงสุดท้ายนะครับ2ถุงสุดท้าย70เหลือ50บาทสละเนินวงนะครับมีไหมฮะ แหมถ้าไม่มีนี่พิธีกรเราจะเอาเองเอามามีแล้วนะครับ
นี่คะ อีกหนึ่งท่านและอีกหนึ่งถุงช่วย
เหลืออีกหนึ่งไหมครับเหลือหนึ่งไหมครับ
คุณพี่ท่านนี้อีกหนึ่งถุงค่ะ
ตรงกลางเลยนะครับคุณพี่ตรงกลางอีกหนึ่งถุงโอเค
ครบพอดีครบพอดี ครบพอดีเลย เอาล่ะ ตาต่อไปนะคะจะเป็นมังคุดกันบ้าง
ครับผม
สำหรับใครอยากทานมังคุดเดี๋ยวรอเลยค่ะตอนนี้นะคะบอกว่าโหถูกมากมังคุดเรามีให้18ชุดเท่านั้นนะคะ
ครับผม
จากปกติค่ะโลละ35บาทตอนนี้ลดเหลือ20บาทค่ะใครอยากได้มังคุดเดี๋ยวเชิญได้เลย ต่อแถวกันได้เลยนะคะมังคุด20บาทค่ะ1กิโล20บาท
พร้อมยังครับ
พร้อมเลยค่ะ
เอาเลยครับมังคุดใครอยากได้มังคุดนะครับโลละ20บาทมาเลยด้านหน้าเวทีนะครับถุงละ1โลโลละ20บาทเชิญด้านหน้าเลยนะครับใครอยากได้เชิญด้านหน้าเลยนะครับ
ลดกันเกือบ 50% นะคุณแม่จ๋า
นะครับ เหลือโลละ 20นะครับหน้าเวทีนะครับ
มาก่อนได้ เพราะว่าเป็นนาทีทองนะคะต่อแถวได้นะต่อแถวได
ต่อแถวเลยนะค้รับขออนุญาตนิดนึงฮะ นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับต่อแถวด้านหน้าหน่อยเลยนะครับโอ้โหคุณเรา ขายดีนะเป็นเทน้ำเทท่า
ใช่แล้วเพราะว่าถูกมากคุณก็คือแบบกิโลละ35บาทตอนนี้เราขาย20บาทอ่ะลดเกือบ 50% นะ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหแล้วคือแบบว่า
หมดหรือยัง
เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนใกล้จะหมดแล้วด้วยไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่า
ทันหรือเปล่าครับ
เหลือแต่เงาะตอนนี้ มังคุดหมดแล้วนะคะต้องขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่มาไม่ทัน
และอีกหนึ่งงานครับคุณ
นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวให้ทอนเงินก่อนนะคะ
เผื่อซื้อเพิ่ม
ใช่ เดี๋ยวรอเงาะสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวขอเคลียร์มังคุดก่อน
จ้า
โอเคเรียบร้อยเนาะตอนนี้ค่ะเงาะนะคะ2กิโลค่ะ
โอเค
จากถุงละ 80 บาทลดเหลือ 50 บาทค่ะ
เงาะ2โล80เหลือ50ต่อแถวด้านหน้าได้เลยนะครับ
มาเลยค่ะ มี 11 ถุงเท่านั้นนะคะ
มาเลยนะครับ
มี 11 ถุงเท่านั้นค่ะ
80เหลือ50บาทนะครับ
คุ้มมาก คุ้มมาก
มีอีกไหมฮะเงาะ
ซื้อไปฝากก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเป็นมัดเนาะ
ครับผม ใช่เขาเป็นพวงสวย
ถือไปฝากได้เลย ใช่
หมดหรือยังฮะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้ หมดแล้วนะคะ ตอนนี้สำหรับกิจกรรมในช่วงของนาทีทองของเรานะคะ ก็จะมีการประมาณ2ช่วงนะคะต่อวัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นค่ะ ทุกท่านก็สามารถที่จะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมกันได้นะคะ ก็จะเป็นช่วง เวลาประมาณบ่ายสองนะคะ แล้วก็6โมงเย็นนี่แหละ
ใช่แล้วครับแล้วก็วันนี้สำหรับใครที่เดินไปเดินมาอยู่นะครับเป็น
เนาะ
FC น้องต้นข้าวนะครับช่วงเวลา1
ใช่แล้วค่ะ
ทุ่มตรงนะครับจะมีน้องต้นข้าวนะครับมาขับกล่อมเพลงเพราะๆนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวกาญจนบุรีแต่ในช่วงของ1 ทุ่มใช่ไหมคุณเอา6 โมงจะเป็นการตอบคำถามใช่ไหมคุณ นะฮะ
เอาละค่ะนะคะสำหรับกิจกรรมของเรานะคะในช่วงของนาทีทองนะคะรอบนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะวันนี้ที่มาร่วมสนุกแล้วก็เลือกซื้อนะคะสำหรับสินค้าของเราไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาของนาทีทองให้สำหรับทุกท่านนะคะแต่1ทุ่มอย่างที่บอกค่ะวันนี้นะคะ
ครับผม น้องต้นข้าวนะครับ
น้องต้นข้าวก็สามารถที่จะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมได้ใครที่มีมาลงมาลัย
นี่ด้านหน้าเตรียมแล้วคุณ
นะคะก็สามารถมาตรงมาเตรียมได้นะคะมาจับจองเก้าอี้บริเวณด้านหน้าเวทีกันได้เลย1ทุ่มตรงนะคะมาพบเจอกับความสนุกสนานนะคะแล้วก็บทเพลงอันไพเราะด้านบนเวทีของเราได้แน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อทุเรียนไปช้อปปิ้งซื้อทุเรียนกันก่อนเลยนะคะรวมถึงผลไม้อื่นๆและที่สำคัญค่ะสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะดูแลผิวหน้า
ครับผม
นะคะก็สามารถจะไปกันได้เลยนะคะสำหรับทางด้านของอีตอง นะคะนี่เลย
ก็รายได้นะครับไปในส่วนของหมู่บ้านปีล็อกด้วยนะครับก็ด้านหลังมีอะไรบ้างคุณมีเซรั่ม
ใช่
มีสครับผิวนะครับมีน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะครับแล้วก็เป็นพวกทุเรียนและผลไม้ออร์แกนิกครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงนะคะสำหรับงานของเราก็ยังจะมีเป็น น้ำส้มนะคะน้ำส้มน้ำลำไย
ครับผม
แล้วก็ไอศครีมทุเรียนนะคะก็สามารถที่จะช้อปปิ้งกันได้เลยหรือท่านใดค่ะวันนี้อยากได้ความแซ่บนะคะวันนี้เมื่อกี้เราสองคนไปทานกันแล้ว
ใช่แล้วครับยำส้มโอนะครับรวมทั้งตำนะครับกระท้อนสามารถมาดูกันได้ชุดละ50 บาทหรือใครที่บอกว่าชื่นชอบการกินทุเรียนทุเรียน lover วันนี้นะครับเรามีแชมป์ชนะเลิศ3บุรีใช่ไหมคุณ
ใช่แล้วค่ะ
มาอยู่ทางมุมตรงนี้นะครับนอกจากทุเรียนแล้วยังมีไอศกรีมทุเรียนด้วยครับ
ถูกต้องค่ะก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์พวงมณีนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านของ
ก้านยาว
ก้านยาวหมอนทองนะคะชอบร้านไหนถูกใจร้านไหน เลือกได้เลยค่ะ อร่อยทุกร้านจริงๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทองผาภูมินะคะหรือว่าทุเรียนจากทางไซโยกนะคะ
อ่า
ลองดูค่ะวันนี้เรานำมารวมกันนะคะ ให้สำหรับทุกท่านได้ชิมกันแล้วนะคะ ลองดูว่าเอ๊ะมีความแตกต่างอะไรยังไงนะคะ อยากจะให้ลองซื้อกันเรามีงาน 3 วันนะคะ ซื้อทุกร้านไปเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับก็มาผลัดกันซื้อเพราะว่างานของเราเริ่มกันนะครับในช่วงตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของทุกๆวันครับ
ใช่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะเป็นงานวันแรกเท่านั้นนะคะวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 นะคะแล้วก็เราจะอยู่กันไปค่ะ วันที่ 5 และวันที่ 6 นะคะ กรกฎาคม 2568 เลยนะคะเอาละค่ะสำหรับช่วงนี้หมดหน้าที่เราสองคนแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาเจอกับน้อง
น้องข้าว
นะคะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ